การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับพ่อแม่ในยุคใหม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่มีลูกในช่วงวัยรุ่นแล้วเนี่ย ถ้าเรารักตัวเองไม่มากพอนะถ้าเราไม่มีเคล็ดลับไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย เราก็ จะขาดโอกาสในการเปิดศักยภาพของลูกเราด้วย วันนี้เนี่ยผมมาพูดคุยกับทุกคนมาแบ่งปันผ่านไลฟ์ Facebook สั้นๆนะครับเพื่อที่จะ คุยกันไปถึงเรื่องราวของการเรียนรู้ที่จะรัก เรียนรู้ที่จะดูแลนะครับ ดูแลความรู้สึกตัวเองรักความรู้สึกตัวเอง รักเศษเสี้ยวของความเป็นตนเองอะไรที่เป็นตัวเองเนี่ยเรามักที่จะมองไม่ค่อยเห็น คุณค่ามองไม่ค่อยเห็นมันเป็นอันดับแรกๆทั้งๆที่จริงๆแล้ว ก็ต้องบอกว่า เราเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเราคือสิ่งแรกๆเลยนะครับที่ต้องใส่ใจ ยิ่งถ้าอยากให้ลูก ของเราไปได้ไกลด้วยแล้วเนี่ย เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วก็ เติมเต็มตัวเองดูแลตัวเองเพื่อสุดท้ายแล้วเป็นการส่งต่อความรักเนี้ยให้กับลูกวัยรุ่น เราไม่ได้ส่งต่อ ความรักผ่านการที่เรารักลูกนะครับ อันนั้นนะคือส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราส่งต่อการรักตัวเอง เรารู้สึกกับตัวเองอย่างไรเราได้ส่งต่อสิ่งนั้นให้กับลูก ที่เขาจะต้องรู้สึกกับตัวเองในอนาคต ชีวิตที่สมดุลนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความรักเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากการได้ดูแล พัฒนาตัวเองใส่ใจตัวเอง จากข้างในจริงๆนะครับไม่ใช่แค่จากดูแลแค่ภายนอกเนาะทำสวยตกแต่งความสวยความงามนะครับดูแลออกกำลังกายเวลาที่พูดถึงการดูแลการรักตัวเองแล้วก็การ เรียนรู้ที่จะชื่นชอบตัวเองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็อาจจะมองเพียงแค่เปลือกพื้นฐานเลเวล1ซึ่งจริงๆมันก็จำเป็นมากนะครับเลเวล1ก็คือการดูแลภายนอกนะดูแลสภาพร่างกายของเรา นะครับดูแลเรื่องของ สิ่งที่เรามองเห็นจับต้องได้ออกกำลังกายเนี่ยเรามักจะพูดบ่อยมากเลยแต่จริงๆแล้วผมชอบพาอะไรที่พาพวกเราให้ไปถึงอะไรที่ลึกกว่านั้นนะครับคือดูแลเรื่องราวของตัวเองภายใน เมื่อเราสามารถจัดการกับความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเองได้ดีเราสามารถรักตัวเองได้ดีเนี่ย เราจะมีพลังนะครับในการส่งต่อสิ่งดีให้กับลูกวัยรุ่นแล้วก็คนรอบข้าง โดยเฉพาะกับเด็กวัยรุ่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เรารู้สึกยังไงกับตัวเราเองเป็นกระจกจะสะท้อน มันจะเหมือนเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับ ให้กับลูกในชีวิตประจำวันข้างหน้าเลยนะครับวันนี้ก็เลยมี4ด้านเนาะที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนว่าถ้าพูดถึงการรักแล้วก็การดูแลตัวเองเนี่ยมันมี4ด้านที่เราอาจจะต้องทำเรามาดูกันว่าไอ้อ้อมกอดแห่งการรักตัวเองเส้นทางแห่งการรักแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะก่อนอื่นทุกคนจะต้องรู้ก่อนเลยว่าบางครั้งเนี่ยเรามอบความรักให้กับลูกเรามอบความรักให้กับสามี มอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรามอบความรักให้กับคนอื่นๆมากนะจน กอดคนอื่นได้ดีมากเลยแต่เราลืมกอดตัวเองเหมือนต้นไม้นะครับที่พยายาม แผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อให้ร่มเงากับคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วบางทีก็ลืมก้มลงมาดู รากของตัวเราเองลืมลงมาดูว่าเฮ้ยเรามีสารอาหารครบหรือเปล่าเราได้รับสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตเราใส่ใจเรื่องราวของเรามากพอหรือยังเราเป็นต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาคนอื่นจนเราลืมว่า รากของเราอ่ะมันเป็นยังไงรากเน่าแล้วหรือเปล่ารากเรามันขาดปุ๋ยไหมนะครับชีวิตมันเปรียบเหมือนการเดินทางครับผมมักจะชอบพูดเสมอว่า ชีวิตก็เหมือนการเดินทางอ่ะที่มีเรื่องสวยงามมีเรื่องท้าทายบางช่วงก็ อาจจะรู้สึกหลงทางบ้างนะเวลาเลี้ยงลูกวัยรุ่นก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเลยนะทุกเส้นทางที่เราเดินมันก็ล้วนเป็น บทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับ คุณพ่อคุณแม่ให้กับพวกเราในการที่จะเลี้ยงลูกวัยรุ่นเรามาดูกันดีกว่าว่า4ด้าน3ด้าน4ด้านที่ผมเตรียมมาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้1เราต้องรับฟังเสียงในหัวอย่างอ่อนโยน มันมีศัพท์ทางจิตวิทยาอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือคำว่า little voice little voice หรือเสียงในหัวเสียงเล็กๆในหัวเนี่ยมนุษย์เราทุกคนนะครับมนุษย์เราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยนะ เรามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในตัวเราอยู่แล้วเรามีเสียงในหัวของเราอยู่แล้วครับ ในชีวิตของคนทุกคนเรามักจะได้ยินเสียงวิจารณ์ในหัวของตัวเองครับ เสียงนั้นอาจจะเป็นด้านบวกวิจารณ์เชิงบวกเป็นด้านลบวิจารณ์ตัวเองเชิงลบ เป็นอะไรก็ได้นะอาจจะรู้สึกว่าเราได้รู้สึกว่าเนี่ยเสียงในหัวเรามันบอกว่าเราไม่ดีพอเราเป็นแม่ที่ไม่แย่ไม่ดีเราเป็นแม่ที่แย่หรือเสียงในหัวอาจจะบอกว่าเฮ้ยเธอทำผิดอีกแล้วนะทุกครั้งที่เราบ่นลูกใช่ไหมครับทุกครั้งที่เราอารมณ์หงุดหงิดใส่ลูก บางทีก็ได้ยินเสียงในหัวว่านี่ไงพลาดอีกแล้ว พลาดอีกแล้วนะพลาดอีกแล้วล้มอีกแล้วผิดพลาดอีกแล้วนะฮะเสียงในหัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยก็คือว่า ไม่ยอมรับมันก็ไม่ได้ครับห้ามมันก็ไม่ได้พยายามหยุดคิดมันก็ไม่หยุดอย่างที่เราต้องการสักทีครับเสียงในหัวหรือ little voice เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีนะครับ จะมีบวกมีลบมากกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราหล่อหลอมตัวเองมาแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตระหนักรู้ในตัวเองด้วย สิ่งสำคัญคือเราเองจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงว่าเรามีเสียงในหัวว่าอะไร เรามีเสียงในหัวว่าอะไร เราตำหนิตัวเองว่าอะไรบ้าง เรารู้สึก ได้ยินเสียงลบๆอะไรที่พูดถึงตัวเราเองบ้างทำผิดอีกแล้วเนี่ยเป็นแม่ที่แย่จังนะ หรือบางทีเสียงในหัวก็มาในมุมของการกล่าวโทษผู้อื่นก็ได้นะเราต้องยอมรับ เสียงที่มันกระซิบในหัวของเรา จริงๆเสียงในหัว Little Voice เนี่ยอีกภาษาหนึ่งที่ผมมักจะชอบเรียกคือมัน เสียงในหัวเนี่ยจริงๆมันคือเสียงกระซิบในใจนั่นแหละ เวลาเราพูดถึงหัวเนี่ยเราชอบนึกถึงแต่หัวสมองแต่จริงๆแล้วอ่ะการทำงานของหัวสมองจริงๆอ่ะมันมีรากมาจากหัวใจที่สำคัญมากๆเสียงในหัวก็คือเสียงกระซิบในใจนั่นแหละ เสียงกระซิบในใจไม่ว่าจะอะไรดังขึ้นมา เราควรรับฟังมัน คุณลองนึกภาพนะถ้าเราปฏิเสธเสียงในหัว พ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีเสียงในหัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า little voice ของตัวเองอ่ะ มีอะไรบ้างอะไรบ้างที่มันดังออกมาจากใจดังออกมาจากหัวของเราที่พูดถึงตัวเราเอง เสียง little voice ถ้าแปลเป็นไทยนะบางคนก็อาจจะเรียกมันว่าเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ใช่ไหมคุณวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองว่าอะไรคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าอะไรคุณมีเสียงอะไรดังในหัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันออกบ่อยๆนะอย่างผมเนี่ยผมก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยนี่ไง ไม่ใส่ใจมากพอไม่ใส่ใจมากพอมันก็จะมีคำนี้ little voice ของผมหรือเสียงในหัวของผมเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่อยู่บ่อยๆมากก็คือกลัวการไม่ดีพอนะกลัวการไม่ใส่ใจมากพอดังนั้นเวลาที่ทำคลาสปีคอร์ส ต่างๆหรืออะไรเนี่ยมันก็จะกลัวว่าตัวเองเนี่ยทำได้ไม่ดีมากพอเวลาทำผิดพลาดอะไรหรือฟังเด็กวัยรุ่นได้ไม่มากพอผมเองก็มักจะรู้สึกว่า เนี่ยโห ทำไมตอนนั้นไม่ฟังให้ดีกว่านี้วะอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นเสียงในหัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทำไมเราต้องรู้ตัวนี้ก่อนทำไมต้องยอมรับตัวนี้ได้ก็มนุษย์เรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะ การโอบกอดการเรียนรู้ที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นหนึ่งในกระบวนการของคนที่เขารักตัวเองเป็นหนึ่งในกระบวนการของคนที่ เขาแคร์ความรู้สึกแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกตัวเองมากพอนะครับเนี่ย เราจะรักตัวเองมากขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวันนี้เรากลับมาเริ่มต้นก่อนว่า เรามีเสียงในหัวอะไรบ้างเรายอมรับมันก่อนเลยนะ แล้วที่ตลกคือลูกหรือคนข้างๆรอบตัวนะจะซึมซับกับความอ่อนโยนนี้การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับความอ่อนโยน แล้วการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับเรากำลังส่งต่อความอ่อนโยนให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ กับคนที่เรารักกับลูกวัยรุ่นกับคนรอบตัวเรา ผมว่าการโอบกอดความอ่อนโยนนะมัน มันเหมือนกับ ดอกไม้ที่พยายามหันหน้าตามแสงอาทิตย์ รู้ว่าแสงอยู่ตรงไหนแล้วดอกไม้ดอกนั้นก็หันหน้าเข้าไป หาสิ่งนั้น มนุษย์เนี่ยเติบโตเข้าหาแสงเสมอนะถ้ามันเป็นมนุษย์ ที่รักตัวเองมากพอเราจะเติบโตเข้าหาแสงเสมอเราจะไม่ชอบความมืดหรอก นะเราจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบอึมครึมไม่สวยงามหรอกมนุษย์ที่ชอบความสวยงามในจิตใจมนุษย์ที่เปิดหัวใจได้กว้างมากพอก็คือมนุษย์ที่เรียนรู้ถึงการรักตัวเองจริงๆนะแล้วคนเป็นพ่อแม่ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนี่คือข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการ เรียนรู้เรื่องของการรับฟังเสียงในหัวเราเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในตัวเราอะนะเรามีทุกคนนะใครบอกไม่มีแปลว่าเราไม่รู้ เราแค่ไม่รู้นะเราแค่ไม่รู้ ลองหาดูสิว่าเราตำหนิตัวเองอะไรบ้างลองหาดูว่าเราตำหนิคนอื่นว่าอะไรบ้าง ลองหาดูว่าเราพูดกับตัวเอง อะไรบ่อยๆนะการหา little voice ก็ลองหาจากสิ่งเหล่านี้ดู นะครับข้อที่2นะครับเรียนรู้การ สร้างขอบเขตของตัวเอง boundary ทุกคนต้องมี boundary ทุกคนต้องมีขอบเขตนะ มันเหมือนกับการปลูก ทำสวนน่ะมันเหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้เหมือนกับการที่เรามีบ้านคุณลองสังเกตบ้าน บ้านคุณมีรั้วไหม ถ้าบ้านคุณมีรั้ว คุณจะรู้คนอื่นจะรู้ว่าขอบเขตของคุณอยู่ตรงไหนถูกปะ คนอื่นก็จะไม่ถือวิสาสะปีนเข้าบ้านคุณโดยที่คุณไม่ได้รับอนุญาตยกเว้นแต่ว่าเขาเป็นมิตรนะเป็นมิจฉาชีพนะครับ คราวนี้ การที่เราเป็นพ่อแม่ที่ อยากจะเรียนรู้เรื่องของการรักตัวเองเนี่ยเราจะต้องมีขอบเขตของตัวเราเอง นะเราต้องรู้ว่าอะไรคือ boundary ของเราอะไรคือพื้นที่ส่วนตัวของเราอะไรคือ จุดที่เราสามารถให้คนอื่นเข้ามา แตะได้อะไรคือจุดที่อันนี้เขตหวงห้ามแล้วนะอะไรคือจุดตรงนั้น ขอบเขตในที่นี้หมายถึงการวางกรอบให้กับชีวิตครับการวางกรอบให้การพูดว่าไม่เป็น ไม่ต้องเซเยสตลอดเวลาแต่สามารถปฏิเสธได้คุณรู้ไหมว่าพ่อแม่ที่มีทักษะการปฏิเสธอ่ะไม่ว่ากับลูกวัยรุ่นหรือกับใครก็ตามอ่ะเป็นเพราะเขา มี boundary ของตัวเองนะ อันนี้เรื่องดีมากนะครับต้องบอกเลยแล้วการมี boundary ของตัวเองก็เป็นลักษณะของมนุษย์ที่มีความรู้สึกรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะครับมีหลายครอบครัวนะไม่มี boundary ไม่ว่าจะเป็น ขอบเขตเกี่ยวกับบ้านของเราระหว่างบ้านเรากับบ้านพ่อแม่อะไรเงี้ย เราไม่มีขอบเขตเราแบบเปิดทุกอย่างโอเพนทุกอย่างเลย อันนี้ก็ไม่ดีดีตอนต้นแต่ไม่ดีตอนปลายนะครับ การพูดว่าไม่ในสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจโดยไม่ได้รู้สึกผิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรที่เราไม่ก็คือไม่เรารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้นะเราไม่อยากทำเราไม่โอเคเลย เราไม่ให้ได้ไหม การพูดว่าไม่โดยที่ตัวเองไม่รู้สึกผิดก็เป็นอยู่ในหัวข้อของการสร้างขอบเขตให้กับตัวเองนะครับ เมื่อเราสามารถรักษาขอบเขตที่เต็มไปด้วยความรักกับตัวเองได้เนี่ย มันคือการส่งต่อเรื่องของ boundary ให้กับลูกวัยรุ่น หรือก็คนที่คุณรักได้ด้วยเลยนะครับผม เด็กวัยรุ่นหลายคนช่วงหลังครับผมเจอนะ ที่หลายคนเป็น people pleaser เรื่องของการพยายามทำให้คนอื่น มีความสุขทำให้คนอื่นพอพึงพอใจอะไรเงี้ยช่วงหลังมีเด็กวัยรุ่นอย่างนี้เยอะมากในสังคมเรานะครับ จริงๆมันดูเหมือนดี มันดูแบบโอ๊ยโค้ชมันก็ดีไม่ใช่หรอการที่เด็กพยายามตามใจคนอื่นๆรอบตัวไปหมดเลย มันดีแค่ตอนต้นเหมือนที่ผมบอกอะตอนปลายมันไม่ดีหรอกเพราะเขาจะไม่สามารถเรียนรู้ขอบเขตของตัวเองได้เลยนะครับ บางทีการรักตัวเองมันก็เหมือนการวาดรูปขอบฟ้าแหละครับ วาดรูปขอบฟ้าในใจวาดรูปว่าเฮ้ยให้ชัดเจนว่ารั้วของเรามีพลังอะไรบ้างอะพลังอะไรที่ดึงได้พลังอะไรที่ดึงไม่ได้ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่มั่นคงจริงๆนะเราก็จะมีพื้นที่ที่ใช่ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังเต็มนะครับ คุณลองนึกถึงเดว่าเวลาที่เรารู้สึกสบายใจที่บอกขอบเขตของเราให้ใครรู้อะโดยไม่รู้สึกผิด เราจะเห็นคุณค่าของขอบเขตของคนอื่นด้วย พ่อแม่คนไหนที่พยายามเข้าไปยุ่งกับ ขอบเขตของลูกวัยรุ่นมากเกินไปอ่ะนั่นแปลว่าคุณก็ไม่ได้ เห็นคุณค่าของขอบเขตตัวเองด้วยเหมือนกัน นะครับลองดูลองศึกษาเรื่องนี้ดูลองฟังเรื่องนี้ดูแล้วก็ค่อยๆเอากลับมาปรับใช้นะครับคืนนี้ใครอยากฟัง อีก2ข้อที่เหลือก็เข้ามาตามในเพจได้เดี๋ยวจะพูดอีก2ข้อที่เหลือนะครับแล้วก็พูดหัวข้ออื่นเพิ่มต่อเข้าไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาฟังไลฟ์ช่วงกลางวันแบบนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าผมลืมเขียนหัวข้อเนี่ย แต่ก็ต้องขอบคุณมากเลยขนาดไม่ได้เขียนหัวข้อแต่ว่ายังมีคนเข้ามาฟังกันอยู่ขอบคุณทุกคนทั้งที่ฟังสดแล้วก็ฟังย้อนหลังนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆบ้านเลยอวยพรทุกคนมีความสุขครับผม